รกิจที่พี่พรทำนี้นะคะประสบความสำเร็จมากๆแต่เชื่อไหมหมายเชื่อว่าในความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่มากที่ผู้หญิงหนึ่งคนเนี่ยจะทุ่มเวลาในการทำงานเรียกว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสุดท้ายแล้วสุขภาพสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
ผลเป็นยังไงบ้างกับการนอนแค่
อือหือ
สามสี่ ชั่วโมง
ค่ะ ก็เจอแจ็คพอต
ยังไงคะ
ในชีวิตนะคะ ช่วงนั้นทุกอย่างคิดว่าดีหมด แต่ว่ามันจะมีวิกฤตชีวิตที่แบบใหญ่ที่สุดก็คือ ตอนนั้นคลอดลูกคนเล็ก พอคลอดลูกเสร็จอะอยู่ๆเราหายใจไม่ได้ แล้วมีไข้สูงมาก
อ่า
แล้วเราพูดไม่ได้ เรารู้สึกว่าตัวเราอะเหมือนเหมือนเกิดอาการชา เสร็จแล้วเราเราก็พยายามจะบอกคุณหมอว่าเราอะหายใจด้วยตัวเองไม่ได้ก็ใส่ออกซิเจนก็นู่นนี่หมอก็ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
หมอก็บอกว่าน่าจะเป็นภาวะของคนคลอดลูกใหม่ ๆ
อืม
แต่สุดท้ายค่ะมันไม่ใช่ เพราะว่าพอคุณหมอเอาเอาเอาลูกอะค่ะมามากินนมเราซึ่งเราเห็นลูกครั้งแรกเนาะเขาจะมากระตุ้นน้ำนมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรากฏว่าลูกดูดนมเนี่ยเลือดติดเต็มปากไปหมดเลย
อืม
คือคือคือมันออกเป็นน้ำเลือดแดงๆเลยค่ะ
ค่ะแทนที่ว่าจะเป็นน้ำนม
แทนที่จะเป็นน้ำนมหรือน้ำเหลืองใช่ไหมคะแต่มันกลับเป็นน้ำเลือด
ค่ะ
ก็ตกใจกันทั้งบ้านนะคะ ปรากฏว่าเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดหมดค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ฉีกมาที่คอค่ะ พอหลังจากที่เราเป็นนะคะคุณหมอจะต้องส่งตัวเราไปผ่าตัด แต่ปรากฏว่าไม่มีที่ไหนรับผ่าตัดเราเลย
อืม เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเป็นเคสที่แบบว่า โคม่าเรียกได้เลยโคม่า
อ่ามัน คือ
มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์รอดตอนนั้นแค่สามเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วพี่พรก็เจอคุณหมอที่สามารถผ่าตัดได้ แล้วก็รอดชีวิตกลับมา คือจริงๆมันมีของแถมเยอะพี่พรก็มีเนื้องอกในร่างกายด้วยเก้าก้อน
เดี๋ยวนะ คุณอา
<laughs>
เป็นทั้งหมดนี้ในระหว่างที่คุณ
ในระหว่างนี้เลยพร้อมกันเลยค่ะ ตอนนั้นกลับมาไม่ใช่ชีวิตจะดีดีเลยนะคะตอนนั้นชีวิตล้มเลยตอนนั้น
อืม
ก็คือกลับมาหาสามีสั่งปิดโรงงานเลย ทุกอย่างที่ทำอะค่ะ เลิกทั้งหมด คนงานร้อยกว่าคนนะคะเลิกจ้างทั้งหมด เป็นหนี้สามสิบกว่าล้าน ในเวลาเดียวกัน
แล้วเรามาป่วยอีก
แล้วมาป่วยอีกพอวันนั้นแล้วอะนะคะ เรากลับมาเราก็เห็นถุงยากองอยู่ แต่เราอะเรามาศึกษาหาความรู้ว่าถ้าเราไม่กินยามันจะมีอะไรที่จะทำให้เราอะมีชีวิตอยู่ต่อได้
อืม
ก็ search ดูว่าอ่ะมันก็จะมีสมุนไพรหรือว่ามีของที่มาทดแทนยาได้
อืม
อ่า ก็เป็นสมุนไพรทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ศึกษาแล้วก็ไปซื้อมาต้ม คือคือศึกษาว่าอ่ะเราเป็นโรคหัวใจนะ เราเป็นเนื้องอกนะ
ค่ะ
เราเป็นอ่ะเกี่ยวกับเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องทานสมุนไพรตัวไหนตัวไหน ก็ไปซื้อมาแล้วมาต้ม ต้มเป็นหม้อๆอะค่ะ
อ่า
ปรากฏว่าตั้งแต่วันนั้นจริงๆอะค่ะ ก็ต้มมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เคยหาหมอ ไม่เคยกินยาเคมี ไม่เคยป่วย ไม่เคยเป็นไข้ คือร่างกาย firm ขึ้นมาเหมือนไม่ใช่คนป่วย
แล้วนี่คือเขาเรียกเป็นสูตรตั้งต้นไหมของชาสมุนไพรของเรา
จะเรียกว่าสูตรตั้งต้นเลยก็ได้เนาะ เพราะว่าพี่พรเอาชามาต้มหลายๆชนิดเพื่อดูแลตัวเอง
ค่ะ
มันต้มเยอะ แล้ววันหนึ่งเราจะไม่ต้องทำงานเลย เพราะเราต้องต้มสมุนไพร
อืม ค่ะ
ให้เขาให้เราให้ลูกอะไรเงี้ยนะคะ มันจะอยู่แบบนั้น มันกลายเป็นว่าอยู่ๆอะค่ะ เราไปเห็นซองชา เป็นชาที่เอาไปรับแขกอะนะคะ
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่า เอ๊ะทำไมเราไม่เอาสมุนไพรในหม้อที่เราวางไว้เนี่ยค่ะเอามาใส่เหมือนเหมือนเขาเนี่ย
อืม
แล้วก็แบบจุ่ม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 แล้วกินอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มัน มันจะได้ง่าย เราจะได้ไม่ต้องต้ม มันกลายเป็นว่าพอเราคิดเราทำเลย จริงๆตัวเนี้ยมันเริ่มจากการที่ไม่ได้คิดทำธุรกิจ
ค่ะ
เราอะไปจ้างเขาผลิตชาแล้วก็กว่าจะหาสูตรมาได้อะค่ะโอ้โหแบบใช้เวลานานมากแต่พอผลิตอะค่ะโรงงานไม่สามารถผลิตจำนวนน้อยได้
อืม ก็ต้องผลิตเยอะๆ
ต้องผลิตเยอะๆใช่ค่ะปรากฏว่าพอผลิตออกมานะคะ
ค่ะ
โอ้โหจะกินยังไงหมด
มากมายไก่กองตอนแรกกะเล็กๆแกว่งน้ำนิดหน่อยเนาะ
มากมายแบบเออใช่แกว่งนั้นนิดหน่อย ปรากฏว่ามาเป็นโอ้โหแบบชาตินี้ก็กินไม่หมดทั้งบ้านอย่างเงี้ยค่ะก็เกิดจะแบบเอาไปแจกปรากฏว่าเนี่ยแหละค่ะเริ่ม
อืม ค่ะ
เสียงตอบรับซื้อที่ไหน ฝากซื้อหน่อย
อ๋อ
ชาของใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละมันก็เลยแบบปิ้งไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยทำขายดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้คิดเยอะนะคะคิดเล็กๆว่าทำขายดีกว่าแค่นี้
อ่า คิดง่ายๆสบายๆรอบนี้แล้วค่ะ
สบายมากค่ะ ก็เอาชาที่ยังเหลืออยู่ในบ้านละค่ะมาใส่ถุงที่เป็นซิป
อ่า ค่ะ
ก็ไปซื้อเครื่องพันกว่าบาทที่เป็นเครื่องเหยียบอะค่ะอ่าเครื่องซีนนะคะ
อ่า งานนี้งานนี้เหมือนพี่พรเริ่มต้นแบบเบสิกมาก
สุดเลย
งานอื่นเปิดโรงงงโรงงาน
อันนี้แบบแบบแบบไม่ได้คิดเป็นธุรกิจเนี่ยคิดแบบว่าเอ้ยขายสิก็ไม่ได้คิดว่าโอ้โหธุรกิจออนไลน์จะรวยได้ไม่เคยมีความคิดนั้นก็ขายสองร้อยสองร้อย
ค่ะ เป็นไงตอนแรก
หมดภายในพริบตาไม่พอขายมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายมาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอขาย
โอ้โห กี่ปีแล้วคะวันนั้นจนถึงวันนี้
ปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่ง
ปีครึ่ง
ทำไมเขาแชร์กันเยอะแยะทำไมมันขนาดนี้พี่พรปีครึ่ง
ปีคือเราก็ตกใจเหมือนกัน
นี่
ห้าสิบกว่าประเทศอะค่ะที่เราส่งออกไปแล้วตอนนี้
ตอนนี้นอกจากชาแล้วมีอะไรอีกบ้างคะ
อ่าพี่พรต่อยอดจากตอนแรกทำชาใช่ไหมคะแล้วพี่พรก็ต่อยอดธุรกิจคือพอคนรู้จักเราเยอะขึ้นนะคะ
อืม
เราคือจริงๆเราคือแบรนด์
ค่ะ
เราคือแบรนด์อย่างเดียวได้ไหมไม่ได้เราคือซุปตา คำว่าซุปตาคือเราต้องสร้างตัวเองขึ้นมาให้เราเป็นซุปตา
อ๋อ